สวัสดีครับทุกท่าน หลังจากที่ทำภารกิจตอนเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มานั่งกินน้ำชา กาแฟร้อนๆ พร้อมกับฟังข้อมูลข่าวสารจากวิทยุ ไปพร้อมกันครับ
รู้รักภาษาไทย โดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา และกรมประชาสัมพันธ์
วันนี้เสนอคำว่าเคราะห์ เคราะห์เข็มสระเอคอควายรอเรือสระอาสระอะหอหีบการัน มาจากภาษาสันสกฤตว่าคระหะ แปลว่าการจับ ผู้จับ ดาวเคราะห์ ดาวพระเคราะห์ สิ่งชั่วร้าย เช่น ปีศาจเข้าสิงและควบคุมบุคคล ในภาษาไทยเมื่อใช้คำว่าเคราะห์โดยลำพังมีความหมายว่าผลร้ายที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดหมาย เช่น หมอดูทักว่าเธอมีเคราะห์ต้องไปสะเดาะเคราะห์ ถึงคราวเคราะห์อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด บังเอิญเคราะห์หามยามร้ายจึงต้องประสบอุบัติเหตุ อย่างไรก็ดีในภาษาไทยคำว่าเคราะห์อาจจะมีคำว่าดีหรือร้ายขยาย เพื่อให้มีความหมายเจาะจง เช่น วันนี้เคราะห์ร้ายขับรถมาดีๆ มีมอเตอร์ไซค์วิ่งตัดหน้ารถ แต่ก็ถือว่าเคราะห์ดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร
ผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทย สอบถามได้ที่ www.orst.go.th